จัดอันดับ 5 เซียนพระผู้ทรงอิทธิพลในประเทศไทย เริ่มกันที่อันดับที่ 5 ป๋องสุพรรณนักเล่าเรื่องและผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อ ป๋องสุพรรณหรือชื่อจริงคือเสมองิ้วงาม คือภาพแทนของเรื่องเล่าจากดินสู่ดาวที่ทรงพลังในวัฒนธรรมไทย อิทธิพลของเขาเกิดจากการปรากฏตัวในสื่ออย่างยาวนาน และความเชี่ยวชาญที่นำเสนอผ่านการเล่าเรื่องที่เข้าถึงง่าย ประวัติและเส้นทางสู่ความสำเร็จ เส้นทางชีวิตของเขาเริ่มต้นจากครอบครัวที่ยากจนในจังหวัดสุพรรณบุรี ผ่านการทำงานรับจ้างต่างๆ จนกระทั่งได้มาเป็นศิษย์ของเฮียอ้าสุพรรณ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เรื่องราวการต่อสู้และการมีครูบาอาจารย์นี้ทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่น่าเคารพ และเข้าถึงได้ในสายตาของคนทั่วไป แหล่งอิทธิพลและความเชี่ยวชาญ แม้จะมีความรู้กว้างขวาง แต่ภาพลักษณ์ของป๋องสุพรรณคือปรมาจารย์นักเล่าเรื่อง เขาสามารถทำให้โลกของพระเครื่องที่ซับซ้อน กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายผ่านเรื่องเล่าต่างๆ ดังที่ปรากฏในการให้สัมภาษณ์และรายการต่างๆ ชื่อของเขามีพลังในการรับประกันมูลค่า ดังจะเห็นได้จากการที่พระนางพญาองค์หนึ่ง มีราคาสูงถึง 5.8 ล้านบาท พร้อมคำว่า ป๋องสุพรรณการันตี เขาคือบุคคลในสื่อแบบดั้งเดิมที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง การปรากฏตัวในรายการโทรทัศน์และภาพยนตร์ เช่น พระแท้คนเก๊ ช่วยตอกย้ำภาพลักษณ์ความเป็นผู้เชี่ยวชาญในระดับสาธารณะ การใช้สื่อของเขาเน้นการปรากฏตัวในรายการที่คัดสรรมาแล้ว มากกว่าการผลิตเนื้อหารายวันเหมือนเซียนพระรุ่นใหม่ การรับรองของเขาสามารถเพิ่มมูลค่า และสร้างความน่าเชื่อถือให้กับพระเครื่องได้อย่างมหาศาล คำว่าป๋องสุพรรณการันตีทำหน้าที่เสมือนแบรนด์ที่ส่งพลัง ที่ให้ความมั่นใจแก่นักสะสมทั้งในด้านความแท้ และศักยภาพในการลงทุน อันดับที่ 4 ต้อยเมืองนนท์เสาหลักแห่งสถาบันและปรมาจารย์เบญจภาคี ต้อยเมืองนนท์หรือพิสารเตชวิภาค คือศูนย์รวมของอำนาจเชิงสถาบันและความน่าเชื่อถือตามแบบแผนดั้งเดิม อำนาจของเขาเกิดจากองค์ความรู้ที่ลึกซึ้งดุจปราชญ์และตำแหน่งระดับสูงในองค์กรที่เป็นที่ยอมรับอย่างเป็นทางการของวงการพระเครื่อง ประวัติและมรดก ด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมากว่า 60 ปี เขาได้รับการยอมรับในฐานะครูของเซียนพระจำนวนมาก และเปรียบเสมือนคลังความรู้ที่มีชีวิตของวงการ ประวัติการทำงานที่ยาวนานทำให้เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง และเป็นที่เคารพอย่างสูง แหล่งอิทธิพลและความเชี่ยวชาญ อำนาจหลักของเขามาจากตำแหน่งรองนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยคนที่หนึ่ง เขาได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งในพระเครื่องชุดเบญจภาคี และมักได้รับเชิญให้ไปบรรยายเชิงวิชาการเกี่ยวกับพุทธลักษณะและหลักการพิจารณาพระชุดนี้ ความรู้ของเขาในเรื่องพระสมเด็จ สามารถนำมาเทียบเคียงกับข้อมูลเชิงลึก เกี่ยวกับพุทธลักษณะของพระสมเด็จวัดระฆังได้เป็นอย่างดี เช่นเดียวกับพระองค์อื่นในชุดเบญจภาคี แตกต่างจากเซียนพระรุ่นใหม่ การปรากฏตัวในสื่อของต้อยเมืองนนท์จะมีลักษณะที่เป็นทางการ และเน้นด้านการศึกษา เช่น การบรรยาย การให้สัมภาษณ์เชิงลึก มากกว่าการทำวิดีโอบล็อกหรือไลฟ์สตรีม เขาทำหน้าที่เสมือนรัฐบุรุษของวงการ การรับรองพระเครื่องจากเขาถือเป็นมาตรฐานสูงสุด โดยเฉพาะพระชุดเบญจภาคีที่มีมูลค่ามหาศาล บทบาทของเขาไม่ใช่ผู้ค้าที่เน้นปริมาณ แต่เป็นผู้ตัดสินชี้ขาดความแท้และความงามขั้นสุดท้าย ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่ค้ำจุนตลาดพระเครื่องระดับสูงทั้งหมด อันดับที่ 3 พยับคำพันธ์ ปรมาจารย์และผู้พิทักษ์วัฒนธรรม ในฐานะนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยที่ดำรงตำแหน่งมาอย่างยาวนาน พยับคำพันธ์คือปรมาจารย์ผู้นำของวงการพระเครื่องอย่างเป็นทางการ อิทธิพลของเขากว้างขวาง ครอบคลุมไปไกลกว่าเรื่องเชิงพาณิชย์ ไปยังมิติทางวัฒนธรรมและศิลปะ ทำให้เขามีสถานะที่พิเศษและแตกต่าง ประวัติและเส้นทางสู่ความสำเร็จ พยับคำพันธ์เกิดในปีพ.ศ. 2490 เรื่องราวของเขาเริ่มต้นที่วัดมหาธาตุและสะท้อนภาพการก่อร่างสร้างตัวของตลาดพระเครื่องยุคใหม่ เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มห้าเสือในตำนาน ซึ่งรวมถึงต้อยเมืองนนท์ด้วย สิ่งนี้ตอกย้ำบทบาทการเป็นผู้ร่วมวางรากฐานของวงการ แหล่งอิทธิพลและความเชี่ยวชาญ อำนาจสูงสุดของเขามาจากตำแหน่งนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย เขามีความเชี่ยวชาญในเครื่องรางและพระปิดตา แต่สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นคือบทบาทในฐานะศิลปิน เขาเป็นทั้งนักแต่งเพลงและนักดนตรีผู้มีชื่อเสียง โดยเคยแต่งเพลงเกี่ยวกับหลวงพ่อคูณให้แอดคาราบาวร้อง และมีวงดนตรีของตนเองชื่อไผ่ร้อยกอ มิติทางศิลปะนี้ได้มอบบารมีทางวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ให้แก่เขา การปรากฏตัวในสื่อของเขาเป็นไปในลักษณะของผู้นำสูงสุดในวงการ เขาให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการ ปรากฏตัวในสารคดี และเป็นภาพลักษณ์ของสมาคมต่อสาธารณะ การมีตัวตนใน YouTube ของเขาจะผ่านทางช่องทางที่เป็นทางการและการสัมภาษณ์ ไม่ใช่ช่องส่วนตัว ในฐานะนายกสมาคม เขามีบทบาทในการกำกับดูแลมาตรฐาน และแนวปฏิบัติของตลาดอย่างเป็นทางการ ความเชี่ยวชาญส่วนตัวและการตัดสินชี้ขาดของเขามีน้ำหนักอย่างยิ่ง ซึ่งช่วยสร้างกรอบของความมั่นคง และความน่าเชื่อถือให้กับอุตสาหกรรมนี้ อันดับที่ 2 โทนบางแค สถาปนิกแห่งธุรกิจพระเครื่องสมัยใหม่ โทนบางแคหรือโทนทองสุกแก่น คือผู้ที่นำพาตลาดพระเครื่องเข้าสู่ยุคของความเป็นมืออาชีพ และมีโครงสร้างแบบบริษัท เขาได้เปลี่ยนผ่านจากการสะสมส่วนบุคคล ไปสู่การสร้างอาณาจักรธุรกิจพระเครื่องที่ขับเคลื่อนด้วยสื่อ และมีระบบการจัดการที่ชัดเจน ประวัติและเส้นทางสู่ความสำเร็จ เรื่องราวของเขาคือการต่อสู้จากจุดที่ยากลำบากที่สุด จากการเป็นเด็กคุ้ยขยะ สู่การเป็นนักธุรกิจพันล้าน เขาเริ่มต้นขายพระที่ท่าพระจันทร์ตั้งแต่ยังเด็ก และเรียนรู้การค้าจากประสบการณ์ตรง แหล่งอิทธิพลและความเชี่ยวชาญ อิทธิพลหลักของเขาสร้างขึ้นบนรากฐานของธุรกิจ บริษัทพระเครื่องเมืองไทย ซึ่งเป็นองค์กรขนาดใหญ่ในวงการ เขาได้สร้างระบบการตรวจสอบและการซื้อขายที่เป็นมาตรฐาน ช่อง YouTube ของเขาที่มีผู้ติดตามกว่า 1.13 ล้านคน เป็นเครื่องมือทางการตลาดและการศึกษาที่ทรงพลัง เนื้อหาในช่องของเขามีความเป็นมืออาชีพ และเน้นการให้ความรู้ เขาผลิตรายการเช่น หยิบกล้องส่องพระ และราคาพระแท้ เพื่อวางตำแหน่งตนเองในฐานะผู้ให้ความรู้ที่โปร่งใส และน่าเชื่อถือต่อสาธารณะ กลยุทธ์นี้ได้สร้างช่องทางขนาดใหญ่ที่นำลูกค้าเข้าสู่ธุรกิจของเขา เขาเป็นผู้ขับเคลื่อนตลาดที่มีความสำคัญ การประเมินราคาของเขากลายเป็นมาตรฐานของอุตสาหกรรม การซื้อพระมูลค่าสูงที่เปิดเผยต่อสาธารณะ เช่น การซื้อพระรอดในราคากว่า 20 ล้านบาท ได้รับการเผยแพร่อย่างกว้างขวาง และส่งผลต่อราคาตลาดโดยตรง รูปแบบธุรกิจของเขาได้สร้างมาตรฐานใหม่ของความเป็นมืออาชีพให้กับวงการ อันดับที่ 1 บอยท่าพระจันทร์ ผู้ขับเคลื่อนตลาดหนึ่งเดียว บอยท่าพระจันทร์หรืออรรถวัฒน์สิริสิทธิธงชัย คือเซียนพระผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคสมัยใหม่อย่างไม่มีข้อกังขา อำนาจของเขาคือการหลอมรวมที่สมบูรณ์แบบระหว่างความรู้เชิงลึกในตลาด การครองพื้นที่สื่อดิจิทัลอย่างสิ้นเชิง และแบรนด์บุคคลที่ถูกสร้างขึ้นอย่างมีกลยุทธ์ ที่ขยายขอบเขตไปไกลกว่าวงการพระเครื่องสู่ไลฟ์สไตล์แห่งความสำเร็จ ประวัติและเส้นทางสู่ความสำเร็จ เขาเริ่มต้นเส้นทางนี้ตั้งแต่อายุ 13 ปี ด้วยเงินเพียง 1,800 บาท และกลายเป็นเซียนร้อยล้านภายในอายุ 29 ปี เรื่องราวของเขายังรวมถึงความล้มเหลวทางธุรกิจครั้งใหญ่ คือขาดทุน 100 ล้านบาทจากธุรกิจสนามฟุตบอล และการกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง ซึ่งเสริมสร้างภาพลักษณ์ของเขาในฐานะนักลงทุนที่เก่งกาจและไม่ยอมแพ้ แหล่งอิทธิพลและความเชี่ยวชาญ อิทธิพลหลักของเขามาจากอาณาจักรดิจิทัลที่ยิ่งใหญ่ ช่อง YouTube บอยท่าพระจันทร์ FC Official มีผู้ติดตามถึง 1.42 ล้านคน และบัญชี TikTok กับ Facebook ของเขาก็มีผู้ติดตามจำนวนมหาศาล เขาได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งในสายพระเหรียญ กลยุทธ์ด้านสื่อ เนื้อหาของเขาโดยเฉพาะซีรีส์ตามหาพระแท้ คือผลงานชิ้นเอกของการตลาดแบบเรียลิตี้ที่ผสมผสานการให้ความรู้เข้ากับความตื่นเต้นของการซื้อขายมูลค่าสูง ทำให้เขากลายเป็นบุคคลในสื่อที่น่าติดตาม เขาซื้อพระราคาหลายล้านบาทผ่านกล้อง สร้างช่วงเวลาที่กลายเป็นไวรัลและตอกย้ำสถานะของเขา ผลกระทบต่อตลาด เขาคือผู้ดำเนินตลาดที่มีอำนาจมากที่สุดในฐานะปัจเจกบุคคล การซื้อของเขาสามารถนิยามมูลค่าของพระเครื่องรุ่นนั้นๆ ได้ในทันที การประเมินราคาที่เปิดเผยต่อสาธารณะ เช่น พระสมเด็จราคา 20 25 35 ล้านบาท กลายเป็นข่าวดังในวงการ การขยายความสนใจไปยังของสะสมมูลค่าสูงอื่น ๆ เช่น เครื่องกระเบื้องจีนโบราณ และการให้คำแนะนำด้านการลงทุนในตลาดหุ้น ได้สร้างแบรนด์ให้กลายเป็นกูรูด้านการลงทุนแบบครบวงจร โดยมีพระเครื่องเป็นศูนย์กลางแห่งความเชี่ยวชาญของเขา เรื่องราวส่วนตัวของเซียนพระเหล่านี้มีความสำคัญต่ออิทธิพลของพวกเขาไม่น้อยไปกว่าความเชี่ยวชาญทางเทคนิค เรื่องเล่าจากดินสู่ดาวของป๋องสุพรรณ โทนบางแคและบอยท่าพระจันทร์ เป็นเรื่องเล่าทางวัฒนธรรมที่ทรงพลัง ที่ช่วยสร้างความไว้วางใจและความชื่นชม ทำให้ความสำเร็จเชิงพาณิชย์ของพวกเขาดูเป็นสิ่งที่น่าเอาตาม มากกว่าเป็นเพียงการทำธุรกรรมธรรมดา
เรื่องราวเหล่านี้ได้สร้างความชอบธรรมให้กับความมั่งคั่งและตำแหน่งของพวกเขา โดยนำเสนอว่าทั้งหมดเป็นผลมาจากความพยายาม ความสามารถ และอาจรวมถึงโชคชะตาและบารมีศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งหมายความว่าผู้ติดตามไม่ได้เพียงเรียนรู้เกี่ยวกับพระเครื่อง แต่กำลังซึมซับเรื่องราวแห่งความสำเร็จ พระเครื่องจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพในการเปลี่ยนแปลง และเซียนพระก็คือผู้นำทาง นี่คือเครื่องมือทางการตลาดที่ทรงพลัง ซึ่งช่วยสร้างชุมชนที่ภักดีรอบตัวบุคคล ไม่ใช่แค่ตัวสินค้า
ขอบคุณที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ